สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่อง แอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับมาพบกับแอ๊ดดี้ผีเจาะปากบรรยากาศตอนนี้ครับผม นะครับอยู่ที่ ข้างแม่น้ำโขงครับผม นะครับตอนนี้ตะเวนกำลังสิตกแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าโขงเอ้ยโขง โขงเอ้ยโขง นี่ล่ะ ลงจำซะ ตะเวนความสิลงครับพี่น้อง บรรยากาศวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนอีสาน ครับพี่น้องนี่ นะครับสองฝั่งโขงครับพี่น้อง พอดีทีม งานหมอลำเพชรลำเพลินมาทำการแสดงอยู่นี่นะครับแอ๊ดดี้ แล้วก็พระเอกมานอนอยู่บ้านญาติของพระเอกเบลครับอยู่ข้างโขงเลยครับเฮียนเพิ่นก็ได้ นะครับก็เลย มาถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่ง ครับ เพิ่นว่าโขงเอ้ยโขงกั้นเห็นแต่ลาวเวียงจันทร์โขงกั้นคนละฝั่ง เพิ่นว่าเนาะครับ นี่นะครับพี่น้อง ความเป็นอยู่ของคนอีสานของพี่น้องสองฝั่งโขงลุ่มแม่น้ำโขงก็ได้นะครับ บ้านเขาเจ้าใส่ด่างใส่หยังกันอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าได้กบกูด่างกูม่องไปแล้วนะครับ โขงเอ้ยโขงกั้นเห็นแต่ลาวเวียงจันทร์โขงกั้นคนฝั่ง เพิ่นว่า นะครับ ตะเวนความไปตกแล้ว นะครับพี่น้องลงไปแล้วนะครับพี่น้อง แม่น้ำโขงนะครับ เป็นแม่น้ำที่ ใหญ่ นะครับพี่น้อง ใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ อันดับ2หรืออันดับ10ของโลกนะครับพี่น้องแม่น้ำโขง นะครับคันว่ามันอันดับ2กับอันดับ10ของโลกนี่แหละครับ ถ้าผมจำบ่ได้ผิดคือมันอันดับ7อันดับ8นี่แหละ นะครับเบิ่งพอ จำบ่ได้ นะครับยาวที่สุดนะครับพี่น้องสู่ลูกหูลูกตามาตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัยมาแต่ไสเนี่ย นะครับพี่น้อง ตกแล้วตะเวน แล้ว น้ำสองฝั่งโขง แม่น้ำโขงขวางกัน แม่น้ำโขงขวางกั้นเห็นแต่ลาวเวียงจันทร์โขงกั้นอยู่คนฝั่ง ไปแล้วนับมิดจอยจอยจัดแล้วไป ตะเวนตกแล้วสิค่ำแล้วพี่น้อง นะครับ วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนอีสานของ พี่น้องลุ่มลำแม่น้ำโขงลุ่ม แม่น้ำโขงนะครับนี่อันนี้ก็เป็นภูเขาครับพี่น้อง วิวดีครับพี่น้องนะครับ ครับนี่ เอาก็เป็นภูเขาครับพี่น้อง อันนี้เป็นดินทรายนะครับ ดินทรายมันนั่นพัดมานำน้ำนะครับ มันก็ก่อตัวกันขึ้นสูงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เขาเจ้ากัน นี่นะครับพี่น้อง ลุ่มน้ำแม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง อยู่อำเภอปากคาดครับพี่น้อง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬนะครับ มาทางทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินทำการแสดงอยู่ที่ว่าการอำเภอปากคาดครับ ครับ นี่ พาพี่น้องมาดื่มด่ำกับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติบำบัดนะครับพี่น้อง เบิ่ง ครับ สวยงามนะครับพี่น้อง น้ำโขง ครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ติดโขงเลยเด้ครับ เฮือนญาติน้องเบลก็ได้ สวยงามมากครับ วิวครับพี่น้อง ทางพุ้นก็สิมีลานพญานาคคือกันนะครับ เพิ่นว่า อยู่อำเภอปากคาดเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬนะครับ มีภูเขา อันนี้ก็เป็นขี้ดิน ภู ดินทรายดินหยังล่ะครับ ของกันทางพุ้นนะครับ ครับพี่น้อง โขงเอ้ยโขงกั้นเห็นแต่ลาวเวียงจันทร์ โขงกั้นอยู่คนฝั่ง
มันมีขุดดินลง
ออกกำลังกาย เขาถามว่าสิปลูกผักติบ่ ไม่ได้ปลูกพะนะ ขุดออกกำลังกายเฉยพะนะ ลาวว่า เอาไปต้องเฮ็ดเลย
ตั้งเป็นบ่เลย
<laughs> เอาออกกำลังกายซื่
อ คือยังว่าเอาดินมาเท
เขาเจ้าแซะออกจากข้างนี่ไหม ทำข้างนี่ไหม ทำสันคูนี่ ว่าหั่นตะเว็นตก สูบ่มาเบิ่ง
เห็นอยู่
เอ้ย เอามาถ่ายรูปถ่ายนั่นอยู่ ครับ ความเป็นอยู่วิถีชีวิตสองฝั่งโขงของจังหวัดบึงกาฬและฝั่งลาว <coughs> เขาเจ้าเฮ็ดเกษตรกรรม โอ้ เขาเจ้าใส่ด่างก็มีอยู่ครับ นี่ครับ น้ำโขง นะครับพี่น้อง ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง เห็นวิวงามแล้วก็ ครับ นี่นะครับ เฮือนญาติน้องเบลครับ เฮือนพ่อลุงแม่ป้าเพิ่น อยู่ติดกันกับฝั่งโขงเลยครับพี่น้องนี่ เฮือนลุงเฮือนป้าน้องเบลก็พากันมานอนอยู่นี่ล่ะ นี่ครับ พากันมานอนอยู่นี่ล่ะ แล้วเมื่อคืนมาฮอดตี 3 ครับพี่น้อง นอน สวัสดีครับคุณยายครับ นี่คุณป้า แต่ว่าก็ป้าจังได๋ล่ะ ป้าก็อายุหลายแล้ว เอิ้นคุณยายแล้วเนาะ นี่คือ
แต่สิเอิ้น
ได้จักปีแล้วคุณยาย
ว้าย เดือนหน้าเดือนนี้ก็ 68 นั่นแหละ
โอ้ 68 แล้ว สวัสดี ดี หาแนวมาสู่ลูกสู่เต้ากินเมื่อคืนนี่ พานอนพักผ่อนอยู่นี่แหละครับ แอ๊ดดี้ก็ได้ กับพระเอกเบลกับอันดีโดก็ได้นะครับ เอาเชียร์กี้ เชียร์กี้ เชียร์กี้
เจ้าสิเก็บ
สวัสดีครับ
สิเก็บอยู่แม่ แต่ว่าถ่ายคลิปอยู่ครับ ทางภูเพิ่นก็มีออนซอนหลายพี่น้อง แล้วสิเก็บอยู่ พากันมากินข้าวอยู่นี่แหละนะครับ ทั้งข้าวเช้าข้าวแลง ลำแล้วมื้ออื่นก็ให้มานอนนี่ซะก่อน ตื่นขึ้นบ่ายจั่งสิเมือนี่แม่ ไม่ใช่นะครับ วันต่อไป
เจ้ามันยังจะมักวันนะครับ
เดี๋ยวมื้อเช้าพอดีเราบ่ได้ไปวัด ไปอันบ้านเฮือนดี หลายพาข้าว
เอาของก็หลาย
นะ จี่ข้าวจี่
ครับ เอาไว้หาแม่นอนพ่อมัน แล้วก็ปลูกอยู่ติดฝั่งโขงเลยครับพี่น้อง ครับ อำเภอปากคาด นะครับ ผักเราก็ได้ นี่ พลูเราก็ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่พลู อ่างพลูเรา
เจ้าหลงหยังอยู่บ่
หลงหยังๆ
คิดดี
หลงอะไร
หลงหยัง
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 บ่ได้หลงหยัง
หลง
หลงหยัง
หลงหยัง
หลงพลู
บ่แม่น
หลงหยัง
หลงฮักเมียเขา
โอ้
คันเว้าก็ย้านคนได้
นี่ เดี๋ยวผมเก็บก็ได้แม่ครับ นี่ข้างพลู นึกว่ามันตั๋วอ้ายนี่ซั่นดอก
บ่ได้ตั๋ว หลงหยัง
หลงฮักเมียเขา
บ่แม่น
ฮะ
ขึ้นไหม
หลงฮักเมียเขา
แม่น
หลงหยัง
ไป
แม่หยัง
นี่
เออ อยู่ไสล่ะ หลงแหวน โอ้ยเนาะ
หมั้นกันแล้ว
โอ้ย มึงหมั้นกูเลยติละ ใส่แหวนหมั้นฮอดกูให้อ้าย
โอ้ย รถตามไปเดียว
ว่าอันแหวนอัน เออ แหวนหางช้าง อ้ายเอาวางไว้เตียงไงเนาะ เออ ลืมไปเดี๋ยว โอ้ย จังซั่นแหล้ว <coughs> ของน้ำเลยตรวจไว้ ข้างผู้ ยายเราเก็บไว้ให้ แล้วสิไปหา
ว่าซั่นคือสิบ่มานอนนี่เนาะ
มาคือเก่านั่นล่ะ
เนี่ยรอกันมา นี่ดอกนี้นะ อย่างสวย เขาเอิ้นว่ากกดอกนี้
ต้นอิหยังวะ อันเขาปลูกให้หลวงมา
ดอกสีเหลืองนี่
ดอกไอ้นั่น เหลืองอุไร
เหลืองอุไร เออ เฮียนเฮาก็มีอยู่
เหลืองคักเหลืองแน่
บรรยากาศดีครับพี่น้อง ยามแลง เอามาเฮียนเฮาอยู่จังซี่นี่ เอ้ย เฮาสิเฮ็ดหอคอยไว้นี่เลย มาต่อ แม่ยังคิดฮอดอัน คิดฮอดอัน
คิดฮอดเฮียน
คิดฮอดแม่ฮอดบ้านติ สิพาเมียอยู่ อย่าไห้ อย่าไห้ อยากไอเล็กน้อย
ข้อยรู้จักเดียกไก่เจ้าเลย
ฮะ
ข้อยเห็นเดียกไก่เจ้าเลยว่าซั่น
เดียกไก่อยู่ไส
สิเว้าอีหยัง
นี่นะครับ
บรรยากาศดีดี
บรรยากาศดี ว่าหั่นตะเว็นตกดินหังงามคัก
อันเพราะว่าพวกเพิ่นขับรถเพิ่นนั่นความเป็นฟังพุ่น
บ่ เออ ความไปแล้วติ
ความไปแล้ว ความไป กลับมาแต่โดนแล้ว ไปแล้ว เราย่างกลับรถแล้ว
เต้
เราสิไปซื้อของครับ
คือว่าเขาไปความ
ฮะ
คือว่าเขาไปความ
เราเป็นเจ้าที่เด้
ฮะ
เราเป็นเจ้าที่
เจ้าที่ยังไง
บัตรเจ้าที่แหม ตชด.แหม
เต้
ครับ
เราข้ามไปแล้วติ
เราไปกับเจ้าที่ไทยอยู่ล่ะ
เต้ มีหม่องซื้อบ่ มีหม่องซื้อบ่
มีอยู่ แต่ว่าค่าเหยียบแผ่นดิน 200
เต้
ครับ
ได้จ่ายบ่มัน
บ่
ได้มา
เราก็เลยอยู่หม่องท่าเรือนั่นล่ะ
เต้
นั่งสวกันกับ ตม. ลาวซื่อๆ
โอ้ มันไปยังไปนั่งโซนำ ตม. ลาวซื่อ
เขาเจ้ากลับมาเราเลยมาพร้อมเขาเจ้า
เต้ เออ
ไปกับเจ้าที่ไทยนั่นล่ะ
อันเจ้าอันไอ้อันโซเฟอร์ขับรถบัสเฮาเนี่ย
เออ คันศิลปินคันสีขาวๆ
แล้วเป็นอดีตตำรวจ ตม. เก่า อดีตตำรวจ ตชด.
ตชด.
เก่า วันต่อไป
ตำรวจตระเวนชายแดน
ครับ นี่ล่ะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง ยามข้าวแลงนะครับ ใส่ดังใส่หยังดี ไปยังสัน นะครับ วิถีชีวิตความเปลี่ยนอยู่ ของคนอีสานบ้านเฮาของคนลุ่มแม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง น้ำมันกับบั้งไฟไฟนาก็ขึ้นนี่ดิพี่น้อง เพิ่นว่า น้ำโขงเส้นนี้นี่พญาปู่อือลือนาคราชเป็นผู้รักษา เพิ่นว่า กับบึงโขงหลงนี่เพิ่น นั่นมาสองหม่องมันมีหมู่มีเสี่ยวอยู่อัน หนองย่องหนองย่องเพิ่นว่า หนองย่องปากอำเภอปากคาดไปนี่ทางสิไปพรเจริญนี่เด้ นะครับนี่รถอันเรือเพิ่นมาแต่ฝั่งพุ่นเฮ้ยพุ่น นะครับ พ่อใหญ่เราบอกสู่ฟังดอกว่าพ่อใหญ่พ่อลุงเบียวบอกสู่ฟัง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ไปพ้อกันกับคลิปหน้าทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไป นะครับพี่น้องเอาแรงกับพ้อกันอยู่อำเภอปากคาดนะครับวิทยาการนะครับมามีศิลปินรับเชิญพร้อมนะครับ แคทอัจฉริยาตินะครับปาเมียมาเลยนะครับพี่น้องมาพ้อกันอยู่ที่อำเภอปากคาดนะครับรับเชิญบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องก็มาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไผมาบ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วทางกลุ่มปิด นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ